ตัวอะไรโผล่มาอืมนั่นไง มาเถอะ ไหนวะ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ อยู่หลังเรานะครับ เฮ้ยปืนนี้ไม่ชอบอ่ะผมมีปืนที่ชอบอยู่ โอเคครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็พบกับการแจกเกมโปรเกมโปรนะครับ phase ที่สองนั่นเองซึ่งเกมวันในวันนี้เนี่ยที่ผมจะเอามาแจกเนี่ยมันมีเกมมันเป็นเกมที่ค่อนข้างตำนานมากนะอยู่กับโทรศัพท์มือถือเราก็มานานเหมือนกันแล้วก็เป็นเกมที่ผมมองว่าค่อนข้างสนุกนะถ้าใครโหลดโปรมาเล่นเนี่ยมันก็คือเกมที่มีชื่อว่า Sixgun นั่นเองครับซึ่งในวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องของคลิปเมื่อปีที่แล้วนะผมเพิ่งไปไล่อ่านคอมเมนต์ดูก็มีคนขอให้โหลดนะโอเคผมก็ไปเจอลิงก์ที่เขาอ่ามีการทิ้งลิงก์เอาไว้ว่าเออมันเป็นตัวไฟล์เกมนี่นะอ่ะก็เลยทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็ เดี๋ยวจะเอามาแจกให้เพื่อนๆดูกันในคลิปนี้นะครับ อ่าก่อนโหลดเนี่ยผมก็ต้องขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าตัวของไฟล์เกมนี้เนี่ยมันก็ เกมอายุเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างเก่านะมันก็เกินสิบปีแล้วแหละนั้นปัญหาที่จะตามมาก็คือถ้าใครใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ๆหรือ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยที่ จะรู้จักชื่อเท่าไหร่ในแวดวงนะครับมันชื่อไม่ค่อยดังอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า อ่าอาจจะเป็น Dimensity หรืออะไรอย่างเงี้ยผมโหลดมาแล้วอันนี้คือมีปัญหากับการเล่นนะก็คือโหลดไฟล์ เอ พี เค มาใช้ ตัวลิงก์ตัวนี้ในการดาวน์โหลดมาปรากฏว่ามันมีปัญหาก็คือผมโหลดมาแล้วเล่นไม่ได้นะครับแต่กลับกันถ้าผมไปใช้ตัวเครื่องโทรศัพท์หรือ Android เครื่องไหนหรือแท็บเล็ตอะไรก็ได้เนี่ยที่ใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เนี่ยปรากฏว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าขนาดตัวนี้ที่ใช้ Snapdragon เจ็ด เจน หนึ่ง เนี่ยที่ผมถือว่าค่อนข้างใหม่เนี่ยยังเล่นได้ตามปกตินะโหลดมาไม่มีอาการเด้งออกอ่าอันนี้ก็ต้องพิจารณาเครื่องของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เครื่องไม่เหมือนกันนะครับส่วน iOS ก็หมดหวังนะครับไม่มีโหลดเถื่อนแน่นอนหรือถ้าโหลดได้ผมว่าไม่คุ้มกับการที่เอาเครื่องไป jailbreak อยู่ดีไม่คุ้มอย่างแน่นะครับโอเคส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเลยแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ APK แล้วก็ตัวของ โอ บี บี เนี่ยจากลิงก์ที่ผมให้ไปเนี่ยถ้าโหลดมาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ของเครื่องของเพื่อนๆเองนะหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันของผมเป็นแบบนี้นะ พอผมเข้ามาเนี่ยให้ขั้นตอนแรกนะให้ทำการติดตั้งตัวไฟล์ APK ไปก่อนเลย ตั้งตามปกติเลยพอติดตั้งเสร็จเนี่ย ก็ โอเคอุ้ย พอติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ทำการแตกไฟล์ตัวนี้ครับตัวที่ชื่อว่าอ่าเป็นไฟล์ โอ บี บี ของเขาอะโอเค พอเราเข้ามาหน้านี้เนี่ยอันนี้ของเพื่อนๆก็แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะต้องขออภัยไปด้วยผมอาจจะแบบสอนแบบเข้าใจยากนิดนึง พอเพื่อนๆเข้ามานี้เนี่ยทำการอ่าแตกไฟล์นะครับนี่ กดไปเลย ตำแหน่งก็ผมเซตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงไป ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาแตกไฟล์นี้เครื่องแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าตาตัวแอปก็ไม่เหมือนกันด้วย พอดีว่าผมใช้หัวเว่ยมันก็เป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเออต้องสอนแบบนี้ไปนะครับ แต่ก็รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จละ อ่าโอเคมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมกลับแบ็กกลับไปให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เราก็ไปอยู่ที่ตัวของที่จะเก็บข้อมูลภายในนะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดที่ผมย้ายมานี่นะครับ อ่าแล้วเราก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้ครับ ชื่อว่า Sixgun by mod pay mod obb นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ทำการนำไฟล์ที่ชื่อว่า com dot gameloft เนี่ย android anpm ของคนทำ mod เขาเนี่ย อ่า ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการย้าย ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการเอาข้อมูลไปวางครับ ซึ่งผมจะบอกต่ออีกทีแล้วกัน เราก็จะย้ายไปที่ตัวของอ่า อยู่ไหนว่า Android อ่านี่ข้างล่างนะครับ Android แล้วก็ โอ บี บี แล้วก็วางแค่นี้นะครับส่วนของผมเนี่ย วางไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็เลย ขอไม่วางซ้ำแล้วกันนะครับ อ่า โอเคพอเพื่อนทำตามนี้เสร็จเนี่ยด้วยวิธีการของเพื่อนๆนะแต่แอปแต่ละคนตัวที่ใช้จัดการไฟล์เนี่ยมันก็เหมือนกันนะ พอเพื่อนทำตามนี้เสร็จเนี่ย ก็เข้ามาที่ตัวของ Sixgun ได้เลยนะครับ สามารถเปิดอินเทอร์เน็ตเข้าเล่นเกมได้ตามปกติเลยโอเค เดี๋ยวผมหาเกมก่อน อ่ามันอยู่นี่ นะเข้าไปดูเลยเห็นไหมไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตังก็อ่าหนึ่งหนึ่งพันล้านนะครับอุ้ยเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนมันดัง <laughs> โอเค ตังก็โอ้โหเท่าไหร่หนึ่งพันล้าน เพชรสามล้าน โอ้โหใช้ไม่หมดอ่ะ เวลสี่สิบเจ็ดเลือดสามพันกว่า ชิลแล้วนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาเนี่ย ก็ตัวเกมที่เราก็จะมาโผล่ในแบบว่ายังไม่เนื้อเรื่องแบบมันยังแบบว่ายังไงอ่ะคือเป็นเนื้อเรื่องที่แบบเล่นไปได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังเล่นไม่หมดนะครับ เป็นเนื้อเรื่องแบบ
Oh, hey.
แรกๆเลย จุดที่ผมเกิดมาเนี่ยไม่ใช่จุดนี้นะ ผมก็จะเจอเกิดในจุดที่อุ้ยผมค่อนข้างไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมต้อง รู้สึกว่าผมต้องวาร์ปกลับไปที่เมืองเก่าก่อน เมืองแรกเลย ไม่ใช่เมืองเก่าดิ มันเป็นแบบคู่กันนะว่าไง มันเป็นอ่าเมืองป่านะครับ อ่า นี่ เราก็จะมาเกิดไอ้ร้านตรงนี้นะครับ ที่เป็นร้านแบบแรกๆเลยที่เราแบบโอ้โหไปเจอไปเล่น quest บ่อยอ่ะ ก็เป็นร้านนี้ครับ ร้านที่เราสุ่มกาชานะครับ นี่เราก็เกิดตรงนี้เลย เราก็แล้วก็ปืนเนี่ยก็ บางอันก็จะปลดล็อกไว้หมดนะ ก็ต้องไปหาเอาเอง นี่ก็ถือว่ามีมาให้หมดนะครับ รับรองว่าใครที่คิดถึงหรืออะไรเนี่ยโหลดกลับมาเล่นก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะ ถึงเกมแท้จะหายไปแล้วก็ตาม โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ครับผมสำหรับการสอนการติดตั้งตัวของ Sixgun APK Mod นะครับ ใครมีปัญหาหรือสงสัยอะไรก็สามารถมาถามผมในคอมเมนต์ได้ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ